จะไปไหนจ้าที่รัก
ฉันปวดฉี่อ่ะฉันจะกลับบ้านนายไปทำงานต่อเถอะไป
เฮ้ยเดี๋ยวพาเมียไปเข้าห้องน้ำก่อนนะเดี๋ยวมา
เฮ้ยไม่ต้อง ให้ใครพาฉันไปก็ได้ นายไปทำงานเถอะ
จะได้ยังไงแล้วเดี๋ยวผมพาไปเองแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่ก็ได้
นายจะหอบฉันกลับมาที่นี่อีกเหรอ
ใช่
ไม่ปงไม่ไปมันแล้ว ฉันไม่ปวดแล้ว
ไม่ต้องอายนะที่รักเดี๋ยวผมไม่ขี่หลังก็ได้นะถ้าไม่ชอบให้อุ้มอะ เรื่องนี้มันสำคัญนะที่รัก ผมไม่อยากให้ที่รักเนี่ยพิการและยังกระเพาะปัสสาวะอักเสบอีกพิการซ้ำซ้อนนี่มันไม่ดีนะ
ไม่ต้องมาแช่งฉัน ฉันรู้ นายกลัวฉันหนีใช่ไหมล่ะ
ทำไมคิดแบบนั้นล่ะที่รักผมไม่แค่อยากที่รักอยู่ใกล้ๆเวลาเห็นหน้าที่รักเนี่ยแล้วมันชื่นใจ มีแรงทำงานอ่ะ จะดึงทำไมแล้ว
สวัสดีครับคุณทศ